เราก็รอกันได้สักพักหนึ่งเลยนะพี่
อืมเดี๋ยวรอให้น้องพีลองเรียกดูนะเผื่อแกออกมา
ใช่
เฮ้ย
อาจารย์
แกมาแล้วดูทุกคน อ๋อนี่
อาจารย์สวัสดีครับ
ตกใจเลยนะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้ผมพาพี่ชายผมมารู้จักกับท่านอาจารย์อะ
อ๋อทุกคน อ๋อ
พี่เขาชื่อแนะนำตัวหน่อยเนี่ย
ผมชื่อคิงครับ ท่านอาจารย์ ใช่ครับ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ
สวัสดีครับ ผมพีชมป่าครับ
สวัสดีครับ ผม King NG นะครับทุกคน
คือ วันนี้พี่พีจะพาผมไปไหน
ไปหาท่านอาจารย์โทนครับทุกคน
อ๋อ
ใช่
ก็ไปหาท่านอาจารย์โทนอีกแล้วนะครับ ก็พี่พีเอ้ยพี่คิงก็จะไปด้วยนะครับ
ใช่ก็นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ
คือ
ที่จะไปหาท่านอาจารย์โทนนะทุกคน
ใช่ ก็คือเราครั้งแรกพวกผมจะไปปราบสมิงนะแต่ต้องไปอะไรนะ
หาท่านอาจารย์โทนก่อนเพราะอาจารย์โทนเนี่ย
หาท่านอาจารย์โทนก่อนนะครับ
เก่งเรื่องการปราบสมิงมาก ๆ หรือเชี่ยวชาญเลยนะครับ ทุกคน
ใช่
ก็วันนี้เนี่ยว่าถ้าไปหาท่านเสร็จแล้วก็ไปแนะนำพี่คิงให้ท่านเสร็จเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เราจะไปลุยปราบมันต่อเลยทุกคน
ใช่ทุกคน เพราะ
แต่นี้เราก็เดินมาไกลแล้วนะพี่นะ
อืม ใช่ ก็
เราก็
ตอนเนี้ยนะ ก็ยังเหลือไอ้คนเลี้ยงสมิงนะ
ใช
ใช่พี่
ที่คือ่ผมกับน้องชายเนี่ยจัดการไม่ได้นะ คือจัดการมันยากมากก็เลย จะไปคุยกับท่านอาจารย์โทน แล้วก็ให้ช่วยด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกผมก็จะเป็นลูกมือให้เขาแบบคอยช่วยหนุนหลังให้แกด้วยนะทุกคน
อืม
ก็นะ ผมว่าน่าจะปราบได้นะก็
ใช่พี่
นะครับ เดี๋ยว ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
ไปทุกคน
มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเป็นคนนำทางให้
ไปทุกคน
พี่คิงกับพี่โยนะทุกคน
ไปครับ
ก็วันนี้
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะพี่พีกับพี่คิงก็ต้องช่วย
ชาย
ช่วยผมพูดนะ
น้องชายสองคนนี้ก็
คนก็
คือพี่คิงก็ไม่เจอเคยเจอท่านอาจารย์
ระวังให้มากๆเลย
โทนนะครับ ก็นี่ครั้งแรกของ
ทางมันอันตรายและ
พี่คิงเลยนะ
ที่ออกมาก
ที่พวกผมจะพาพี่คิงมาเจอ
อีกอย่างช่วงนี้ทุกคนมัน
ท่านอาจารย์โทน
สมิงมันเยอะ
ก็ขาไปนะก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ ก็คือ อาจเจอสมิงอาจเป็นไปได้นะ
ระวังน้ำใช่ไหม
อันนี้คือเส้นทางใช่ป่ะพี่
ใช่ครับเส้นทางนี้เลย เส้นทางเนี้ยสวยงามเห็นไหม
ใช่
สวยงามมากๆนะเส้นทางเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะหาเถาวัลย์หลงนะทุกคนเถาวัลย์หลงกับเถาวัลย์ผูกเพื่อจะให้ฟรีก็ทุกคนใครอยากได้ก็ ถ้าผมเจอก็ให้เลยเอาไปบูชาให้ฟรีๆหรือว่าแจกความสุขหรือแจกความ
คือผมก็เดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
อันนี้ให้กับทุกคนออกแค่ค่าส่งท็อปเอาไปเลย
ก็ยังไม่ถึงนะแล้วก็ต้อง
เพราะเถาวัลย์สูงเนี่ยมัน
ก็ใกล้ถึงก็ต้อง
ยึดเหนี่ยวจิตใจลูกค้านะ
อีกสี่กิโลนะครับ เดินขึ้นเขาลงเขาเดินขึ้นเขาลงเขานะครับ
ก็วันนี้เนี่ย
คือ
ผมจะพาพี่กับน้องโยกเนี่ยไปเจอท่านอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ
เนี่ย
ให้
เดินก่อนนะทุกคน
ท่านอาจารย์เนี่ย ช่วยเอา
คือป่าผมไม่คุ้นเลยนะ
แร่ดินดำทมิฬกลับคืนมาให้หน่อย
หน้าหรือ แล้วหน้า
ไม่รู้ว่าจะได้ปะ
ให้อาจารย์คนไปล่านะทุกคนหรือสมิงเนี่ยคือต้องจัดการให้หมดนะทุกคนก็ตั้งแต่ที่
ก็ต้องไปปราบสมิงอีกนะครับ
มันเยอะมาก
ถ้า
จัด
อาจารย์โทนไม่ช่วยนี่คือ
หนึ่ง
ผมแย่เลยนะ
หนึ่ง
ไอ้นี้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่กินไม่ได้นะทุกคน
ออกมามั่วซั่วหมดเลยนะ ออกมาไล่กินชาวบ้านเนี่ยอันนี้
ทุกคนเห็นหนามันไหมไอ้คนเล็กๆเนี่ย แทงเข้าไปเนี่ย
ทุกคน
เจ็บแล้วก็คันมากๆนะ
ต้องคอยดูหลังอะไรทุกคน
ผมบอกให้นะครับ เจ็บและคันมากๆทุกคน
คือต้องดูไว้ตลอดนะ
อีกไกลไหมไม่กี่
น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วพี่
อืมทุกคน
เราไปดูกันเลยดีกว่า
ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
อันนี้
ต้องดูแลให้ดีเลย
ป่าไม่คุ้นเลยนะตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่เถาวัลย์หลงนะทุกคน แต่เถาวัลย์ต้นนี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าพันปีนะ
ใช
คน่ดู
นี่ก็พกอยู่ข้างเอวตลอดนะทุกคน ก็ที่ท่านอาจารย์
ก็คือมานี่ก็ต้องพกของมาด้วยนะครับ
เป็นด้วย
ไม่ได้มาตัวเปล่านะ
ผมจะไม่ได้ทำ
คือพกของมาด้วยนะ
ไอ้สมิงที่มันเลี้ยงไว้เนี่ยตัวหนึ่งแล้วนะผมว่ารอบนี้มันน่าจะ
คือผมก็ต้องเดิน
มากเลยทุกคน
ใกล้พี่ๆกับพี่คิงตลอดเลยนะครับ ไม่งั้นผมแย่นะครับ ถ้าผมเดินหลงคนเดียวเนี่ย
ได้ยินเสียง
อืม
เสียง
ไม่รู้ว่าพี่ยัง
เหมือนที่เราไปห้างเลยเหมือนเหมือนเสียงมันแฉลบเข้าหูผมเลย
ไอ้พวกนั้นอีกหรือเปล่าที่เราเจอเมื่อวาน
เป็นไปได้พี่ ผมดูจากไม้เมื่อวานมันอะไม้มันน่าจะอาบยาพิษนะพี่
อืม
ถ้าโดนเนี่ยเป็นอัมพาตเลย ต้องระวังด้วย
ใช่ใช่ทุกคน
เดินระวังกันด้วยนะทุกคน
มันจะตามมาอีกหรือเปล่าเนี่ยพวกนั้นเนี่ย
คือเสียงตัวประหลาด
ทุกคน
ที่ผมลงคลิปล่าสุด
นี่
ให้พี่ๆดูนะ
นี่ผู้ผู้อีกแล้วผมเจออะไรไอ้ตา
คืออะไรเนี่ยพี่
อะไร
เหมือนรอยลากอะไรเลยนี่ยาวเลย
รอยอะไรไม่รู้นะครับ
อะไร
เหมือนรอยเหมือนโดน ใครโดนลากก็ไม่รู้ เพราะตรงนู้นมันไม่มีแล้วนะดู โดนลากยาวไปเลย
ยาวเลยทุกคน
สุดแค่ตรงนั้นเองทุกคน สุดแค่ตรงนั้นเองนะนะสุดแค่ตรงนั้น
สุดแค่ตรงนั้นเองครับ
พี่ว่าเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่ามั้ง
วันรีบไปหาท่าน
อืม
จานโทนดีกว่าไป
ก็เสี่ยวไอ้พวกนี้เหมือนกันนะแต่พวกคนป่าเมื่อวานนะผมโชคดีมากนะทุกคนที่ผมกับน้องชายเนี่ยพกเนื้อมาแล้วทุกคนผมเลยไม่โดนพวกมันเล่นงานนะแต่ก็เกือบโดนเหมือนกัน ตอนที่ยังไม่ได้เอาเนื้อออกมานะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ในป่าไผ่ไปเลยนะ
อืม
ถ้าเราไม่รู้เส้นทางเนี่ยเราลงได้เลยนะพี่
ใช
เพราะมันแบบเป็น่ป่าไผ่แบบเหมือนกันหมดเลยทุกคน
เหมือนกันหมดเลยอะ
คือไม่คุ้นเลยนะตรงนี้
ก็วันนี้ก็มาสามคนเนี่ยก็เราก็ปลอดภัย
ตอนนี้เนี่ยคือร่องรอยการ
กว่าเดิมนะทุกคน ปลอดภัยกันร่องรอยที่ดี
การคนโดนทำร้ายเยอะมากทุกคนสีร่องรอยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเยอะมาก
คือป้านี่เคยโดนไฟไหม้ด้วยนะครับ
คือแบบอันตรายคูณคูณร้อยไปเลยนะผมจะบอกให้ตอนนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวรีบไปหาท่านอาจารย์โทนกันก่อนดีกว่าพี่กิง
ใช่
ไปเราต้องว่าปิดกล้องก่อนเลยเรารีบเดินไปเลยไหม
ได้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 
ไปทุกคนเดี๋ยวผม
ไปนะครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเดินทาง
ขอตัว กล้อง ที่
เดี๋ยวผม
นะ
รีบเดินทาง
จะขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวรีบไป
ถ้า
โทนกันนะทุกคน
ไปใกล้ถึง เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆ FC ดูอีกรอบหนึ่งนะ ไปกันครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยพวกผมทั้งสามคนเนี่ยได้ มานั่งพักตรงนี้อยู่นะครับทุกคน
อืม
ก็คือแบบไอเสียงมันตามหลังเรามาตลอดเลยนะพี่
ใช่ครับ
ใช่
แต่ผมดูจากรอยเนี่ย ไม่ได้มีแค่สองตัว
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นคนเลี้ยงสมิงก็เป็นไปได้
อืม อันนี้เราก็ไม่รู้นะ
ใช่
อาจจะเป็นไอ้พวกชนเผ่าเมื่อวานก็ได้อาจมันจะลากสัตว์ลากอะไรมาก็ได้นะ
อืม อืม
อันนี้เราไม่รู้
เฮ้ย
อ่า
สัตว์หมาป่าเปล่าทุกคน
ไม่รู้เหมือนกัน
มาตัวสีขาวเลยนะ
แป๊บนึงนะทุกคน ขออยู่ในความสงบแป๊บหนึ่งนะ มันยังไม่เจอเรานะ น่าจะเป็นสัตว์เป็นสัตว์ป่านะทุกคน
อืม
ไปแล้วทุกคนร้อนมากๆตอนนี้ คือถ้าเราไปให้อาจารย์โทนช่วยเส้นเนี่ย จะไปปราบสมิงใช่ไหมพี่
อืม แต่
เออพี่ เออเฮ้ยพี่
ว่า
ผมมีเรื่องจะบอกอะ
ทำไม เรื่องอะไร
ผมทำลูกประคำพี่หายอะ
อ้าว
เก็บไว้ในกระเป๋าผมไม่ได้ตั้งใจเลย ตอนที่สู้กับสมิงอะ
อ้าวเหรอ ตก ตกหรือเปล่า
ไม่รู้นะพี่ ตอนแรกผมกลับบ้านมันยังมีอยู่นะ
อืม
เหมือนผมจับอะมันก็ยังมีอยู่ พี่ลองดูดิ ของพี่หายปะ
เดี๋ยวของพี่อยู่ในกระเป๋าตลอดเลยนะไม่น่าจะหายนะพี่ว่าของพี่อะเออแต่ของพี่หายแล้ว
ของผมหายหายไปเลยพี่
ทุกคนคือตอนนี้ลูกประคำ
ตอนนี้ลูกประคำก็ได้หาย
ของน้องชายที่ผมให้พกติดตัวไปเนี่ยไม่รู้ว่าหล่นหายหรือเปล่านะอันนี้
ลูกประคำหายเฉยเลย อืม
ตอนที่สู้กับสมิงนะ
อืม
แต่ของผมเนี่ยคือยังอยู่นะในกระเป๋า พี่
อะไรพี่ เฮ้ย มันกลับไปหากันได้ไงวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนที่อาจารย์ดำเนี่ยให้พี่มาเนี่ย เขาบอกว่า เออเนี่ย ลูกประคำเนี่ยสองเม็ดเนี่ยต้องอยู่คู่กันตลอด
อืม อ๋อ
ทุกคนคือผมให้น้องชายผมอะไปลูกหนึ่งนะ
อืม
แล้วตอนที่สู้กับสมิงน้องชายผมบอกว่ามันหล่นใช่ไหม
ใช่พี่เหมือนมันหายไป
แต่คือ ตอนเนี้ยมาอยู่ด้วยกันเฉยเลยนะทุกคนคืองงมาก
อืม ผมว่า ไอ้ประคำนี่มันจะน่าจะเลือกเจ้าของพี่ คือแบบใครให้ไปคนนั้นมันต้องอยู่กับคนนั้นพี่นั่นมันจะแยกไม่ได้
อืม พี่ก็ว่างั้น นี่ทุกคน คือกลับมาคู่กันเลยนะครับ อันนี้คือโคตรงงเลย
โคโคตรแปลกอะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้อยู่คู่กันนั่นแหละนะ
อืมเก็บไว้ดีกว่าพี่
ก็ตอนนี้พวกผมก็มานั่งพักนี่นะเดี๋ยวสักพักเราก็จะขึ้นไป
อืม
แต่พี่แม่งก็งงมากเลยเนี่ยพี่บอกหายแต่
อืม มาอยู่เฉยเลยพี่
อืม
ผมจะบอกตั้งแต่วันนั้นแล้ว ผมไม่กล้าบอกไงกลัวพี่ด่า
อืม อ๋อ
อันนี้ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็ไม่ได้เปิดดูเลยใช่ไหม
พี่ไม่ได้เปิดเลย พี่ก็เก็บไว้ข้างหลังแบบ เออกลัวสมิงแบบจะจู่โจมข้างหลังไง
อืม อืม
พี่ก็เลยเก็บไว้ตลอดแล้วไม่ได้เปิดดูเลย
อืม ถึงว่าทุกคน
ก็ยังดีนะ
ใช่พี่
นึกว่าจะหายไปซะแล้ว
โคตรแปลกทุกคน
ถ้าหายไปนี่พี่ก็จะโดนอาจารย์ดำว่าด้วย <laughs> ไม่ได้เลยหรอกเออทุกคนไป เดี๋ยว เหนื่อยหายเหนื่อยยัง
หายเหนื่อยเลยพี่
ให้เหนื่อยเลยพี่
ไปทุกคนเดี๋ยว เรารีบเดินทางขึ้นไปหา อาจารย์โทนดีกว่า
ใช่
เขาอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนไป
ใช่พี่น่าจะอยู่ข้างบนแหละ
ทุกคนเดี๋ยว
ไปกันครับ
ไปกันครับ ขึ้นไปหาอาจารย์โทนเลย
ไปกันครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนแล้วนะทุกคน
คือรีบมากันจัดเลยนะครับ กลัวมาไม่ทันเลยผมลืมเอาขาตั้งกล้องมานะ
ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์โทนที่ไหนนะทุกคนผมนัดกับเขาไว้ในแถวแถวนี้เองนะท่านอาจารย์
อยู่ไหมแกอยู่ไหม
น่าจะอยู่นะพี่ท่านอาจารย์โทน
อยู่หรือเปล่าอืมทางการก็
อาจารย์ครับ
ไปเยอะตามเพลงนะทุกคน
อาจารย์ ท่านอาจารย์โทน
เขาอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไหนผมแกนะ
อยู่ตรงไหน
น่าจะอยู่ข้างล่างวะพี่เหมือนผมอาประจำเนี่ยเขาจะอยู่แถวนี้นะ
อ๋อ
เออไม่รู้เขาไปไหนของแกนะอาจารย์โทนที่อยู่
อยู่ไหมอะ
อะไรนะพี่
อาจารย์คน
อยู่อยู่ผมว่าอยู่ท่านอาจารย์
เดี๋ยวเราลองรอแกก่อนไหมให้แก
ลองนั่งรอแกแป๊บหนึ่งนะทุกคน
มา ที่ไหนที่แรกแกอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้เลยพี่อยู่แถวนี้นะ
อืมเออเออทุกคน
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยขอนั่งรอแกสักพักหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
เราก็รอกันได้สักพักหนึ่งเลยนะพี่
อืมเดี๋ยวรอให้น้องพีลองเรียกดูนะเผื่อแกออกมา
ใช่
ท่านอาจารย์ อาจารย์
ใช่ใช่แกไหม
ใช่พี่
น่าจะใช้พี่เสียงแบบเนี้ย
เสียงนี้เลยเหรอ
เอาอาจารย์จำผมไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ผมเลยจะเป็นใครอาจารย์
คำเลย
เดี๋ยวอาจารย์ลงมาเหรอ โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมนั่งรอ
เฮ้ย
อาจารย์
อุ้ยแกมาแล้วดูทุกคน อ๋อนี่
อาจารย์สวัสดีครับ
ตกใจเลยนะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้ผมพาพี่ชายผมมารู้จักกับท่านอาจารย์อะ
อ๋อทุกคน อ๋อ
พี่เขาชื่อแนะนำตัวหน่อยเนี่ย
ผมชื่อคิงครับ ท่านอาจารย์ ใช่ครับ
พี่มีเรื่องอยากให้เขาช่วยอะไรพี่ลองคุยกับเขาเลย
ใช่ ก็ผมมีเรื่องอยากให้ท่านอาจารย์โทนช่วยอะครับ คือตอนเนี้ย มันมีไอ้คนเลี้ยงสมิงอยู่
เดี๋ยวผมก็จะ ยืนรอตรงนี้นะครับ
คนหนึ่ง แล้วก็ มันเลี้ยงมันได้ตอนเนี้ยที่ผมเห็นนะ มันเลี้ยงสมิงไว้ตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะผมกับน้องพีอะได้ฆ่าไปแล้วครับ
อืม
แต่คนเลี้ยงสมิงเนี่ยมันฆ่ายากมากเลย ผมอยากให้ท่านน่ะเป็นคนไปช่วยผมหน่อย
มันเลี้ยงสมิงเหรอ
นะ ใช่ครับ
ได้ข้าจะช่วยเองเพราะว่าข้าก็ได้ยินชื่อเสียงมันอยู่
อืม โอ
อืม้ จานไหวเปล่า
อุ้ย ตอนเนี้ย
อืม
ข้าจำศีลตอนนี้พลังข้าแก่กล้าขึ้นมาแล้ว
อื
โอ้
ม ไม่ใช่ไปถึงนี่วิ่งไม่เอานะอาจารย์
เขา
อุ้ยคนอย่างข้าอาจารย์โทนไม่มีหรอกวิ่งหนีเสือสมิงอะ
อืม
โอ้ครับ ผมหยอกเล่นนะอาจารย์ใจเย็น
อืมทุกคน
อืม
โอ้นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอท่านอาจารย์โทน
อืมแล้วไอ้คนนั้นล่ะทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ
อืม
อืม
ๆเขาเขินอาจารย์
ข้าเคยเห็นแล้วนะ
ใช่ครับ
อืมเห็น
อืม วันเนี้ยข้ามีของจะมาคืนเองด้วย
คน
ของอะไรอาจารย์
แม่ดำทมินเองจำได้หรือเปล่า
อืม
จำได้ดิอาจารย์ที่โดนโกงไปอ่ะ
อืม ข้า
อืม
อืม
สามารถเอามาให้เองได้นะ
อืม
ใช่เหรออืม
ใช่พี่โดนโกงไป เขาไม่ให้ตังค์ผมไงเขาเอาไปแต่ไม่ได้ให้ตังค์ผม
อืม อืมอืม
ข้าจะเอามาให้เองได้ แต่ว่า เองอะเป็นคนสุดท้ายที่ข้าจะเอามาให้
อืม
อืม
แล้วอาจารย์เอามาได้ไงอ่ะ
อืมเดี๋ยวเองก็รู้
ครับผม
เฮ้ยครั้งแรกเลยนะที่เจอแก
นี่ไง
อืมดูว่าใช่ไหม
รองเท้าเลย
ทุกคนเดี๋ยวระหว่างรอ
และนี่
น้องพีกับอาจารย์
แกดำทมิน
คุยธุระกันนะทุกคน
ถ้าเขาไปอยู่ในมือคนชั่วข้าก็สามารถเอามาให้เองได้
ก็รออย่างเดียวครับตอนนี้
อ๋อ ครับท่านอาจารย์
แต่ถ้าหายไปด้วยไม่รู้สาเหตุข้าก็ไม่สามารถเอามาให้เองได้
อืมขอบคุณครับ
เฮ้ย
ใช่เลยพี่
ใช่เหรอ
ผมลองให้ดู ขอบคุณมากครับอาจารย์
อืมไม่เป็นไร
มันคืออะไรอ่ะอืม
ไอ้นี้เนี่ย คือภารกิจภารชายผมภารกิจไปเอามาจาก เป็นฝูงผีป่าพี่ที่ต้องไปตือนมืดนี้พี่
อ ม อืมอืม
ท่านได้เอาไปให้ขายไงท่าน แต่ว่าผมด้วยซื้อด้วยแหละ
อืม
เลยโดนโกงไป
อืม นี่นะทุกคน คือเม็ดจะสีดำดำเลยนะ คือแปลก
มินดำอ่ะ
สี คือสีดำเลยนะครับ
อืม แปลกแปลกมากนะครับ ทุกคน คือผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน แบบนี้ คือจะเหมือนหินก็ไม่ใช่นะ
ใช่
อืม
ขอบคุณมากท่านอาจารย์
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมท่านอาจารย์อยู่นี่นานอยู่คนเดียวเหรออืม
ใช่ส่วนมากท่านนอนคนเดียว
อืม
เดี๋ยวไงข้าจะจัดการให้
อาจารย์ก็ไปกับพวกผมเลย
ได้ได้ได้
ได้อาจารย์
อืม
แจ๋วเลย
ทุกคน
อาจารย์โทนคนนี้
เดี๋ยว
คือสุดแล้วนะครับ
ท่านอาจารย์โทนเนี่ยเดี๋ยวจะไปจัดการให้นะทุกคน คือพวกมันเนี่ยต้องจัดการให้หมดนะ ปล่อยไว้ไม่ได้ละพรุ่งนี้ คือมันกินชาวบ้านแล้วมันทำร้ายชาวบ้านเนี่ยไปหลายคนแล้วนะทุกคน ก็ผมขอบคุณท่านอาจารย์โทนอีกครั้งนะครับที่มา
ขอบคุณมากๆนะท่าน
ไม่เป็นไรไม่
จะ
ก็
เป็นไร
ช่วยผม
ขอบคุณนะครับ
ก็
อุตส่าห์มาหาข้าถึงที่นี่
ครับผม
ข้าก็จะช่วย
อืมดีเลย
เอาแล้วอาจารย์ไม่เข้าไปอยู่ในเมืองกับลูกอ่ะ
อืมข้าก็ไม่อยากจะเล่าหรอกนะแต่เมื่อเอ็งถามมาขนาดนี้ข้าก็ต้องจำเป็นต้องพูด
อืม
อืมลูกชายข้าจะได้ยึดเมืองของข้าไปแล้วให้ข้าในประเทศออกมาจากเมือง
เอาอาจารย์โหดขนาดนี้อาจารย์สู้มันไม่ไหวเหรอ
ข้าก็ยอมไป ข้าก็
อืม
ลูกชายอะนะ ข้าก็ไม่อยากจะอืมนั่นแหละ
อืม ครับผมท่านอาจารย์โหดอยู่แล้วเดี๋ยวผมมาเยี่ยมหาบ่อยๆครับ
อืม
ไปงั้นเราไปกันดีกว่า อย่าไปเครียดดีกว่าอาจารย์
ไป
อืม
อยู่กับผมไม่มีเครียด
ไปแล้ว
ไปทุกคน
อาจารย์ลงมาได้ปะเนี่ยต้องอุ้มเปล่า
อุ้ย ไม่เป็นไรเอาลงได้
แล้วเอาไงพี่
อืมไป
อาจารย์จะอันนี้ไหมเตรียมอะไรไหมอืม
โอ้ยพี่
รอจะทำพิธีอะไรปะ
ให้อาจารย์แบบโหดเลยพี่ เดี๋ยวรอดูเลยดีกว่า
อืม อืม
เตะสมิงเป็นขนุนอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราก็
คือโหนะเตะสมิงเป็นขนุนเลยนะ
อันนี้ มันอันนี้ข้างหลังดีกว่า
ใช่ไปเราเดินตามท่านอาจารย์ดีกว่าพี่
ไปแล้วตอนนี้ท่านอาจารย์จะพาเราไปไหนเนี่ย
ผมว่าท่านน่าจะรู้ว่ามันอยู่ไหน
อ
อื
ื
มเพราะท่านเนี่ยคือแบบ
ม
ที่ผมรู้จักท่านมาน่ะ ท่านแบบล่าสมิงตลอดเลยพี่
อืมอ่ะงั้นก็ทุกคนเดี๋ยวตามอาจารย์ทนไปกันเลยดีกว่า
อือฮึ
ไปพี่นำเลยเดี๋ยวพี่ดูหลังให้
ได้พี่
ไปยกไป.
เป็นคนดูหลังให้เหมือนเดิมนะทุกคน
อาจารย์ ผมมีอย่างหนึ่งมาให้ท่านอาจารย์ลอง
อะไรกัน
นี่ของดีเมืองมนุษย์
ลองดมทุกคน
อะไรของเองวะ
เอออาจารย์เรา
ยาดม เวลาอาจารย์ปวดหัวหรือว่าอะไรเนี่ย อาจารย์แค่ดมเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์รู้เรื่อง
ยาดมเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์ลองสูดดูตรงจมูกนะอาจารย์ลองดมดู
โอ้ นี่มันของดีจากเมืองมนุษย์ชัดๆเลย
อ่า ใช่แล้วท่านอาจารย์อ่ะ ผมให้
อืมข้าไม่เคยเห็นเลยว่ะอืม
อุ้ย
นี่อักขระอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่อาจารย์เขาเรียกว่าโป๊ยเซียน
อืม อุ้ยเสียง
คืออาจารย์น่าจะติดใจอะ
สีไม่อยู่
ใช่
ไม่รู้อยู่ไหน
ผมว่า แล้วอาจารย์รู้ไหมอาจารย์พาผมไปเนี่ย
ข้ารู้ว่ามันอยู่ไหน
อืม
อาจารย์ไหวปะเนี่ย
ไหว
เอาดีๆ
ทำไมจะไม่ไหววะ
เออหยอกหยอกครับหยอกครับท่าน
ไปทุกคน
เดี๋ยวผมว่า รอให้ถึงเดี๋ยวเรา
อืม
ตัดภาพไปคลิปต่อไปกันนี้ดีกว่าไหมพี่ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป
EP สองเนี่ยใช่
ใช่ทุกคนเดี๋ยว
ไปเจอที่
พวกผมจะเดินทางไปก่อนนะ เดี๋ยวไปดูว่าพวกมันเนี่ย
ได้
อาศัยกันอยู่ที่ไหนแต่ตอนเนี้ยอาจารย์คนรู้แล้วว่าพวกมันเนี่ย
อืม
อยู่กบดานอยู่ที่ไหน
ได้พี่
เดี๋ยวคลิปเนี้ยอาจจะจบแค่นี้ก่อนนะทุกคน
ใช่ครับ
ได้
ก็เดี๋ยว ผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าดีกว่านะ
ได้
EP สองนี่หว่าครับ
อืม EP สองดีกว่าไปทุกคน
รู้ครับ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ